พี่น้อง มันไส้เดือนหรือมันอิหยังนี่ คือมันใหญ่ปานนี้แท้แหม เอ้ย ใหญ่แฮง ใหญ่แฮง ตกใจหมด นึกว่างู โอ้ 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 ยาวด้วยค่ะ ยาวด้วย ป๊าด ตัวใหญ่แฮง ธรรมชาติอีหลีค่ะบ้านนะ เบิ่งแหน่ ตุ๊กแกเพิ่นแอบอยู่ในอันหน้าต่าง เกือบเปิดไอ้มุ้งลวดเมื่อกี้อะ พี่น้องเอ้ย นี่แหละค่ะ ทุ่งไร่ทุ่งนา อยู่บ้านสวนจังซี่ล่ะค่ะ เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ ตกใจบ่ค่ะ ตกใจบ่ น้องนกเด้อค่ะเด้อ ที่มันมีสองไข่สองใบที่มันออกมาเป็นโตแล้ว สงสัยอีกโตหนึ่งบ่รอดค่ะ สิรอดตัวเดียวนี่แหละค่ะ มองดูแล้ว อีกตัวหนึ่งบ่ใหญ่เลยนะ นอนทับกันอยู่น่ะ แม่บ่มาเบิ่งอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย ท้องไร่ท้องนาเนาะค่ะ กินออกเลย สงสัยตายแล้ว อีกตัวหนึ่ง บ่ยอมไปไสได้นี่ เฮ้ เพิ่นสิเกาะอยู่บ่องนี้เลยแหม บ้านก็รกค่ะ <laughs> โอ้ย หญ้าก็บ่ได้ตัดจักเทื่อ อยู่แบบนี้แหละค่ะ มันธรรมชาติเนาะ มันก็นี่แหละค่ะ รอดตัวเดียว ขอให้รอดนะจ๊ะ ขอให้รอดนะลูก เสียงนกกาเหว่าร้องเด้อค่ะเด้อ ท้องไร่ท้องนาเนาะ บ้านสวนเนาะค่ะเด้อ งูก็หลายอยู่ค่ะ ธรรมชาติของเพิ่นเนาะ นกหนูงู รดต้นไม้ค่ะ